ในการวางแผงโซล่าเซลล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบนหลังคาหรือว่าบนโครงเหล็กตั้งน็อกดาวน์ขึ้นมาด้านล่างนะฮะก็จะมีหลายๆวิธีนะฮะเบื้องต้นการวางแผงโซล่าเซลล์เนี่ยบนหลังคามันก็จะมีหลังคาเมทัลชีตหลังคากระเบื้องลอนคู่ หลังคากระเบื้องซีแพคมี 3 อย่าง แต่ละอย่างเนี่ยตัวยึด กับโครงหลังคาเนี่ยมันคนละแบบแต่ตัวรางวางแผงเนี่ยมันเป็นอันเดียวกัน และในทุกวันนี้มันมี รางสำหรับยึดบนหลังคาแบบใหม่มา ซึ่งแยกส่วนมา อันนั้นก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ แต่วันนี้ผมมาพามาดูวิธีการยึดมันวางบนโครงเหล็กข้างล่าง โดยที่เราไม่ได้ไปวางบนหลังคาโซล่าเซลล์ปัจจุบันหลายท่านอาจคิด ว่าจะวางโซล่าเซลล์บนหลังคาอย่างเดียว แต่เราลืมคิดไปว่าบางครั้งเนี่ยในเราจะติดโซล่าเซลล์ในปัจจุบันแต่บ้านเราทำมาเป็น 10 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นโครงสร้างเมื่อ 10 ปีที่แล้ว หรือปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รองรับการวางรับน้ำหนักแผงโซล่าเซลล์ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นการวางโซล่าเซลล์ด้านล่างน็อกแผงลงทำโครงด้านล่าง หรือทำเป็นโรงจอดรถก็ได้ มันอาจจะช่วย ในเรื่องการ maintenance แผงได้ดีมากนะครับ ถ้าแผงมีปัญหาและอีกอย่างเราเป็นผู้ใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยเราต้องทำความสะอาดแผงอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าถ้าแผงโซลาร์เซลล์มีฝุ่นเกาะมีขี้นกเปื้อนอยู่ การผลิตไฟมันลดลงครับ เขาก็จะมีการทำความสะอาดแผงอยู่เรื่อยๆ ของงานติดตั้งของไม่ว่าจะเป็นทีมบริษัท หรือว่าจะเป็นทีมช่าง อะไรก็ตามนะครับ ถ้าการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่ไม่ควรมองข้ามในงาน service คือการเช็ดแผงโซลาร์เซลล์นั่นเอง บางคนบอกหน้าฝนเดี๋ยวมันก็ชะล้างเอง มันช่วยได้ครับ แต่ว่ามันไม่สามารถชะล้างพวกขี้นกได้ ในบริเวณอำเภอเมืองต่างๆ หรือชุมชนที่แออัดนกพิราบเยอะ นะครับ เป็นเหตุทำให้การผลิตไฟของแผงลดลงเช่นกันนะครับ วันนี้ผมตั้งโครงข้างล่างอยู่แล้วบ้านผมเนี่ยมีวางทั้งบนหลังคา แล้วก็โครงเหล็กข้างล่าง แล้วก็มีพี่นะครับคอมเมนต์ขอวิธีการยึดแผงของผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะตัวนี้เป็นโครงเหล็กนะครับ ซึ่งข้างล่างมันก็จะมีหญ้าขึ้น อันนี้เราก็ทำความสะอาด เอานะฮะ เอาอะไรถางก็ได้ อันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วแต่ผู้ใช้จะดูแลเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งมาตัดหญ้ารอบๆนะครับ ข้างล่างยังไม่ได้เคลียร์ มาดูครับผมนะฮะ อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราไม่ต้องเจาะแผงนะฮะ แผงโซลาร์เซลล์มันจะมีรูอยู่แล้วนะครับ รูสำหรับยึดน็อตพวกนี้นี่แหละ เราสามารถเอามายึดน็อตได้นะครับ จะมีรูสำหรับต่อกราว แล้วก็รูแบ่งย่อยออกมานะฮะ เป็นเหล็กฉากแบบนี้ แผงเราก็สามารถทำให้ชิดกันได้ แต่ตัวนี้ผมยึดไม่ได้ชิดนะครับ เป็นน็อตแบบนี้นะครับ เราซื้อเหล็กฉากมา และรูเหล็กฉากเนี่ยเราไปเทียบที่ร้านเลยนะครับ เอาน็อตไปเทียบรูที่ร้านเลยจะได้เอามาใช้ได้เลย นี่คือวิธีการ แล้วก็ตัวเนี้ยตัวฝั่งเหล็กเนี่ยเรายิง ตัวน็อตเข้าไปเลยนะครับตัวนี้หัวจะเป็นขนาดเบอร์8นะครับเอาใหญ่แบบนี้ซึ่งสามารถใส่ได้อีกนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมใส่ทดสอบคือแค่นี้มันก็อยู่แล้วนะฮะ แต่เราต้องวัดระยะของรูนี้กับข้างล่างครับข้างล่างผมยังไม่ได้ใส่นะครับข้างล่างไม่ได้ใส่เราวัดระยะเพื่อที่จะใส่แปรตัวนี้ให้มันตรงให้มันใช้ได้นะอันนี้ก็คือคลายน็อตออกแผงก็สามารถที่จะยกออกได้เลยอันนี้ไม่ได้เจาะแผงเราเจาะแค่ตัวโครงสร้างเหล็กของเรานะฮะอันนี้ทำแบบนี้ เหล็กฉากครับผมไม่ได้เจาะแผงแต่ว่าใช้ในการน็อตยึดเอานะฮะ อันนี้คือการยึดแบบ ที่แบบไม่ต้องเจาะแผงไม่ใช่แคมป์เดี๋ยวไปดูอีกแบบหนึ่งที่เป็นแคมป์นะครับฝั่งนี้นะเป็นโครงสร้างเหล็กนะฮะ ทีนี้ผมวาง แคมล็อกเห็นไหม ผมเอาเศษตัวรางวางแผงอ่ะที่เหลือนะเพราะว่าผมมีเศษตัวนี้นะฮะที่เหลือหรืองานติดตั้งเนี่ยเราก็ ซื้อไอตัวรางนี้มานะครับแล้วก็ตัดเป็นชิ้นวัดระยะนะครับประมาณ25เซนได้นะครับแล้วก็ใส่แคมล็อกได้ข้างบนเหมือนล็อกกับรางเลยนะครับทำการยึด น็อต2ตัวนะครับยิงเข้ากับตัวโครงเหล็กคานเหล็กตัวนี้ได้เลยนะครับก็สามารถที่จะยึดโดยไม่ต้องเจาะแผงตัวนี้เป็นการยึดที่ การใช้แคมก็คือก็เป็นการยึดที่มาตรฐานนะครับเป็นแคมล็อกแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะ อันนี้ตัวด้านข้างนะฮะเหล็กเนี่ยเราก็ต่อก็มีส่วนที่ต่อยื่นออกมาได้นะครับใช้น็อตหลายๆตัวก็ดีนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย แนะนำให้ยื่นออกมาประมาณสัก10เซนให้ห่างตัวแก็บตัวเนี้ยครับนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันหลุดได้แต่นี้ผมใช้เองเว้นไว้เองไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเราเอาไปใช้ก็เว้นออกมาสัก10เซน นะอันนี้ก็เป็น end cam ด้านข้างนะฮะหน้าตาการยึดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ล็อก ตัวแคมล็อกได้เลยนะครับอันนี้ นะฮะ อันนี้ก็คือการยึด โครง ตัวแผง กับโครงสร้าง นะฮะทีนี้บนหลังคาถ้าเป็นตัวเมทัลชีตก็ จะยึดตัวแคมล็อกแบบนี้แต่รางตัวนี้มันก็จะยาวเลยรางข้างล่างครับรางเนี้ยจะยาวเลยแล้วก็จะมี L-feed ยึดติดกับตัวหลังคาอีกทีเดี๋ยวพาขึ้นดูครับอันนี้บนหลังคาเมทัลชีตครับ หลังคาเมทัลชีตที่เราใช้ก็จะเป็นรางแล้วก็จะมี L-feed แบบนี้นะครับ L-feed มันจะมีตัวต่ำกับตัวสูงปัจจุบันที่ผมใช้งานติดตั้งให้ลูกค้านะก็จะเป็นตัวที่สูงกว่านี้จะทำให้แผงยก จากห่างจากตัวหลังคาขึ้นทำให้การระบายอากาศได้ดีนะครับความร้อนที่เกิด จากแสงอาทิตย์นะครับที่สะสมในตัวแผงโซล่าเซลล์ไม่ได้ทำให้แผงโซล่าเซลล์ผลิตไฟได้มากขึ้นนะฮะมันผลิตจากความเข้มแสง เพราะฉะนั้นถ้าระบายอากาศข้างล่างได้ดีเท่าไหร่ การผลิตไฟก็จะมีประสิทธิภาพ ดีขึ้นด้วยนะครับคือผลิตได้ปกติ นะครับของเขานั่นเอง แล้วก็จะมี clamp ล็อกเหมือนกันตรงกลางนะฮะอันนี้ก็คือการวางบนหลังคา เมทัลชีตส่วนหลังคาลอนคู่ก็จะเป็นรางแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันที่ตัว L feed มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว ในตัวของ CPAC ตัว L feed ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วรางก็วางข้างบน แต่ทีนี้ล่าสุดมี ชุดรางแคมป์วางแผงแบบใหม่ๆ ก็ไปศึกษาดูเพิ่มเติมอีกทีนะฮะ อันนี้คือวิธีการวางแบบณตอนนี้นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็เป็นหลายวิธีอยู่การวางบนโครงเหล็ก นะครับ โดยไม่เจาะแผงการวางบนหลังคาเมทัลชีตการวางแผงบนหลังคาและตั้งน็อกดาวน์อยู่แยกต่างหากแบบนี้ มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ ซึ่งผมจะจำแนกเป็นการใช้งานแล้วกัน เป็นเรื่องในความสะดวกของการ service นะครับ ถ้าเราวางบนหลังคาแน่นอนครับมันประหยัดพื้นที่นะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ย จะติดโซล่าเซลล์แต่พื้นที่รอบบ้านน่ะวางแผงไม่พอ บางครั้งโซล่าเซลล์5กิโลวัตต์ก็ 10 แผง 15 แผง 20 แผงแบบนี้วางข้างล่างไม่พอ ก็เลยต้องวางขึ้นบนหลังคา และหลังคาก็ทิศได้โครงสร้างได้ด้วย ก็เอาขึ้นวางบนหลังคาครับนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราวางบนหลังคานะครับถ้ามันมีวันใดวันหนึ่งที่แบบ หลังคามันรั่วใต้แผงนะฮะมันต้องยกทั้งแผงในการ service หลังคานะฮะอันนี้ก็คืออาจจะเป็น ข้อเสียหรือไม่เป็นข้อเสีย อันนี้ก็ให้พิจารณาเอา แต่ทีมติดตั้ง ที่เขามีงานประกันนะฮะทีมติดตั้งดีๆ service ดีๆ ในส่วนนี้ก็คุยถ้าหลังคารั่วในระยะเวลากี่ปีน่ะจะมีการ service หลังคา เพราะว่ามันต้องยกแผงออกแล้วทำการแก้ไขตัวหลังคา นะฮะอันนี้ก็คือการติดบนหลังคาข้อดีก็คือประหยัดพื้นที่ด้านล่างนะครับแล้วก็เอาแผงไปวางบนหลังคาเลยแบบนี้นะฮะอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งของการวางแผง ส่วนการวางบนข้างล่างเนี่ยนะครับหนึ่งมันไม่มีเกี่ยวกับหลังคาบ้านอยู่แล้วนะครับ มันไม่มีการน้ำรั่วอะไรอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างวางแผงเลย หลายท่านวางด้านล่างแต่ออกแบบ ให้เป็นโรงจอดรถไปเลยก็มี เพราะว่าแผงเนี่ยสามารถทำชิดกัน นะครับ สามารถยึดติดชิดกันเป็นโรงจอดรถได้เลยนะฮะ ก็จะมีการซีลซิลิโคนที่รอยต่อ มันก็ ทำให้น้ำเนี่ยไม่ ร่วงลงไปไม่รั่วลงไปด้านล่าง หรือรั่วก็น้อยที่สุดเพราะว่าถ้ามันเป็นโรงจอดรถแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไร บางท่านออกแบบเป็นโรงจอดรถไปเลยนะครับทำโครงให้สูงท่วมหัว แล้วเอาแผงโซล่าเซลล์ไปเป็นแทนหลังคา อันนี้คือการออกแบบติดแยกออกมานะครับ1 service ง่ายด้วยนะครับการขึ้นเช็ดแผงก็ทำได้ง่ายนะครับแล้วถ้าเกิดอัคคีภัยต่างๆนะครับเกี่ยวกับแผงอย่างเช่นแผงช็อตแผง arc แล้วทำให้เกิดการลุก ไฟไหม้ต่างๆนะครับการเสียหายก็จะอยู่ที่ด้านนอกนะฮะอันนี้ก็คือการวางแผงนะครับก็เอาไปพิจารณาดูอีกทีนะครับ แต่ใครที่ทำบ้านมาเป็น 10 ปีแล้วอยากติดโซล่าเซลล์พี่ต้องเช็ค นะครับโครงหลังคาดีๆก่อนนะฮะหรือหาพื้นที่ด้านนอกว่าเราสามารถวางเป็นโครงตั้งข้างล่าง service ง่ายดูแลง่ายนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งสองแบบก็ต้องเอาไปพิจารณากับผู้ใช้เอาเองนะครับว่าเราต้องการแบบไหนขึ้นอยู่กับความสะดวกเราด้วยนะครับโอเคครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ